Shane Come Back ATalk 10
ธีมของการที่จะเอามา talk เพราะว่า
ครับ
10 ปีละหายไป
ใช่
ครับ
นาน
ครับ
ล้างเวทีไหม
ครับ
ตั้งคอนเซปต์หรือธีมอะไรให้พูด
ผมเนี่ยผมก็ถามอาจารย์เชนว่าอาจารย์ talk จะขำเปล่าเนี่ยผมไม่เชื่อว่าอาจารย์หลายปีแล้วอาจารย์ไม่ได้
จะ talk เรื่องอะไร อืม
talk เมื่อก่อนผมเชื่อว่าอาจารย์ talk ที่ไหนคนชื่นชอบชื่นชมแน่แต่อาจารย์
ครับ
talk ไม่ได้ talk มานานแล้วขำไหมอาจารย์บอกรับรองพี่เป็ดผมมั่นใจข้อมูลผมเต็มหมดเลยที่ผมไม่ได้ talk ผมอั้นมานานใช่อัปเดตตลอดแล้วอั้นมานานมาก
อัปเดตตลอด
แล้วเขาพูดมาอยู่คำหนึ่ง
อาจารย์เชนบอกกันแล้ว
ครับ
ผมก็เป็ดเนี่ยเห็นพ้องกันเลยผมจะ talk Thailand Stand Up
ใช่
Thailand Stand Up
ครับ
Stand Up คือคนไทยต้องลุกขึ้นมาสู้แล้ว
ลุกขึ้นยืนแล้วสู้แล้วครับ
โอ้โหโป๊ะ
อ๋อ
มัวแต่ทะเลาะเบาะแว้งมัวแต่ขัดแย้งเหยียดหยันปลูกต้องรู้จักรักกันอย่าพุนหันพันแล่น
เชะปังหงายเลย
อืมอืม
ก็เลยทำให้เราว่าเฮ้ยประกายตรงนี้อาจารย์เชนน่าจะมีข้อมูลในการ talk ได้แล้ว
อืม
พอคุยกับครูอ้วนครูอ้วนลงตัวแล้วทั้งหมดแล้วเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราต้องตั้งชื่อก่อนว่าอาจารย์เชนเนี่ยทำไมถึงเป็น
ครับ
Shane Come Back ATalk 10 เชนการกลับมาของอาจารย์เชน
อืมอืม อ่าฮะ
ใช่ไหม Come Back ATalk 10 มาจากไหน at 10 เพราะได้ครูอ้วนเราก็ไปจีบมีคุณโน้ตแล้วมีครูอ้วนแล้ว
อ๋อ อ่าฮะ
งั้นก็มีเดี๋ยวเอางั้นคุณวิทยวัฒน์ไหมล่ะรับเชิญ
เอามาให้หมดเลย
เอาไปหมดเลย top 10
ยกรายการมาเลย
เราได้ปุ้
เยอะเลยได้ปุ้ยมา
ยกับชมพู่
ตีสิบอีก
ชมพู่มา
ซึ่งชมพู่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของตีสิบ
อ่า
ครับ
ชมพู่ก่อนบ่ายเขาไปอยู่ตีสิบเอาได้ปุ้ยมา
ครับ ครับ
ไหนๆมาแล้วเอาวีทีซะหน่อยไหม
เอาครบหมดเลย
ใช่
ครูอ้วนกับอาจารย์เชนเนี่ยถือว่าเป็นโลโก้ของรายการตีสิบอยู่แล้วไง
อือฮึ ใช่ใช่ไปดูกันก่อนเลยครับ
AEC เนี่ยใกล้แล้วนะครับ2 ปีกว่าประเทศไทยมีปัญหาเรื่องนี้มากนะครับคือเรื่องภาษา เพราะสาเหตุว่าเราใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางเลือก คือเลือกจะพูดก็ได้ไม่พูดก็ได้ แล้วส่วนใหญ่เราก็เลือกที่จะ ไม่พูดมันสบายใจกว่า จริงไหมฮะเราจึงเป็นสยามเมืองยิ้มไงยิ้มตลอด ฝรั่งถาม Hello how are you หา <laughs> อะไร เดี๋ยวมันก็ไปมันเองอะ ยิ้มจนฝรั่งกลับบ้านเลยคิดดูก็แล้วกันนะฝรั่งโอเคโอเคไปละกลับละยิ้มตลอดใช่ไหมฮะคือจริงๆภาษาเนี่ยมันภาษาไทยมันยากกว่าภาษาอังกฤษนะ ขอโทษนะเด็กสิงคโปร์เนี่ยเด็กปั๊มสิงคโปร์ตอนนี้พูดได้4ภาษาท่านเชื่อไหมเพราะสิงคโปร์ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาทางการ ระดับแค่เด็กปั๊มเขาเนี่ยพูดได้4ภาษา1ใน4ภาษาคือภาษาอังกฤษครับ เด็กปั๊มไทยเนี่ยพูดไทยอย่างไม่ชัดเลยนะผมจะบอกให้ พูดพม่าจ้อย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  อุยเดี๋ยวเขากลับประเทศใครจะเติมน้ำมันวะเนี่ย แค่บ้านผมก็แย่แล้วเนี่ยบ้านผมก็มีชาวต่างประเทศมาทำงานบ้านอยู่คนนะครับ ก็ดีอ่ะคือตอนแรกเนี่ยเมื่อ16ปีที่แล้วท่านคิดดูนะตอนนี้ยังอยู่กันเลยครับเก่าแก่มากอ่ะพอใช้ได้เลยแหละเรียกว่าไว้ใจกันได้ เมื่อ16ปีแล้วขอมาอยู่บ้านผมไม่รับเพราะบ้านผมอยู่พ่อแม่ลูกเท่านั้น ไม่ได้เป็นทำกันเองได้ไม่ได้ไม่ต้องมีคนอื่นมาอยู่แต่เขาก็ขออยู่ด้วยคนเดียวเพราะว่าเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น เขามาจากบ้านเก่าเจ้านายเก่าปล้ำ ก็เลยหนีมาอยู่บ้านผมโดยคิดว่าจะปลอดภัย แล้วมันก็ไม่น่ามีอะไร ตอนนี้อยู่ถึงมีลูกมีเต้าแล้วผมดูลูกเขาก็น่าไม่เหมือนผมก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ขยันขันแข็งไว้ใจได้วางเงินอยู่ในรถอะไรเอามาวางคืนหมดใช่ได้ครับขยันบอกขึ้นไปขัดห้องน้ำหน่อยแดง ขึ้นไปวันนี้ห้องน้ำครึ่งชั่วโมงก็ได้เสร็จเฮ้ยชั่วโมงกว่าแล้วผมว่าเฮ้ยแดงเสร็จยังอ่ะยังค่ะเหลืออะไรอ่ะเหลือนิดนะคะอะไรอ่ะคอตโต้ยังไม่หลุดเลยค่ะ มันจะเอาให้หมดคอตโต้ขัดจนมันไม่เหลือยี่ห้อเลยคิดดูกันแล้วกันเนี่ยนะ ขยันมาก เนี่ยท่านดูครับแล้วถามเราจะทำไงเวลาเรียนภาษาท่านบอกเฮ้ยภาษาอังกฤษยากเราอยู่ภาษาไทยสบายใจกว่าผมว่าไม่จำเป็นอะจริงๆภาษาไทยเนี่ยยากภาษาอังกฤษผมว่าฝรั่งเรียนภาษาไทยเนี่ยเหนื่อยกว่าคนไทยเรียนภาษาอังกฤษ เพราะท่านพูดท่านไม่รู้สึกแต่ฝรั่งรู้สึกครับฝรั่งเรียนภาษาไทยเราคนไทยเลยพูดไงครับ ไปไหนมาเหรอเปล่าหรอกไปตลาด เวลาฝรั่งฟังเขาจะงงไหม เพราะเขาเรียนมาคำว่าเปล่าเนี่ยแปลว่าไม่ได้ไปไหน ควรจะนอนอยู่บ้านแต่เราเปล่าแล้วเราไปตลาด เขาจะเริ่มงงๆเอ๊ะมึงเปล่ามึงไปได้ไงวะงงๆนึกออกไหมฮะ เรียกฝรั่งไปดูรถคว่ำไปดูรถคว่ำไปดูรถคว่ำฝรั่งเดินนะรถหงาย ฝรั่งเนี่ยมันง่ายเนี่ยมันง่ายเนี่ยมันง่ายมันคว่ำรถมันคว่ำมันง่ายมันง่ายเถียงกันอยู่เนี่ยคว่ำกับหงายเนี่ย ทำไมเราจะเรียกคว่ำถ้าอยากมีอะไรปะถึงมันหงายเราก็เรียกคว่ำ คือฝรั่งฟังแล้วงงอ่ะใช่ไหมเอาอยู่แปลว่าท่วมหมดอ่ะแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยแม่แน่ ที่ตบมือเนี่ยท่วมกันแล้วทั้งนั้นไงว่าไหมครับนะ ฝรั่งไปยืนอยู่หน้าร้านร้านหนึ่งครับมีป้ายปักหน้าบ้าน ที่นี่รับตัดผ้าไหม ฝรั่งมันไม่เข้า มันบอกร้านนี้ยังไม่แน่ใจเลย ว่าจะตัดหรือไม่ตัด รับตัดผ้าไหม มันก็ไม่แน่ใจ เจ้าของร้านยังไม่ชัวร์กลับก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งตัดเลยเพราะนั้น ถ้าจะตัดก็ตัดไปเลยทำไมต้องมาถามที่ตัดผ้าไหมอะ ใช่ไหมเนี่ยผมว่างงนะภาษาไทยเนี่ย เวลาพระเทศเนี่ยเราก็ดี บุหรี่ก็ดี ยาเสพติดก็ดี อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องอ้าว ฝรั่งกะจะสักหน่อยอ้าวแล้วทำไมห้ามวะมันก็ดีทำไมห้ามไม่เข้าใจใช่ไหม โอ้ภาษาเรานี่งงที่สุดในประเทศไทยเลยฮะงงที่สุดในโลกภาษาอังกฤษผมไม่มีอะไรครับ จริงๆภาษาอังกฤษนะไม่ได้ยากภาษาไทยตัวอักษร44ภาษาอังกฤษมีแค่26ถูกไหมฮะ สระภาษาอังกฤษ5ตัวจบครับไม่ซับซ้อน A E I O U จบ ภาษาไทยมีสระกี่ตัวครับ พูดมา50 กว่าปียังไม่รู้เลยมันมีกี่ตัวว่าไหมครับ ว่างๆนั่งนับกับหลานดูนะสระอะสระอาสระแอะสระแอะสระหลานขอตีหน่อยขอตีหน่อยไม่หมดง่ายๆนะ เยอะมาก21 รูป32 เสียงครับเป็นไงอ่ะเสียงภาษาไทยอย่างกับเสียงดนตรีสามัญเอกโทตรีจัตวาเสีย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  ภาษาอังกฤษมีกี่เสียงรู้ไหมครับ ผมว่าก็อย่างมากก็แค่กริยา3ช่อง นะ เนี่ยท่านก่อนมาฟังผมท่านก็ไป eat dinner มาใช่ไหม have dinner eat ate eaten จบไหมฮะ eat ate eaten จบ3ช่องหรือใครเคยเรียน eat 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 เคยเรียนไหมฮะ ลุงอะไรในสอนมาขอดูหน้าอาจารย์หน่อย อะไรว่า eat eat ได้ทับหนูตายที่ไหนวะเนี่ยนึกออกไหมฮะ แล้วมันง่ายท่านเปลี่ยนไปว่า eat ก็กิน ate ก็กิน eaten ก็กินครับ ไม่ใช่ eat แปลว่ากิน ate แปลว่าทาน eaten แปลว่าแดกไม่ใช่นะฮะ ยังไงก็ยังกินแต่ภาษาไทยเปลี่ยนไม่ได้นี่เสื้อไงครับ ลองพูดว่าเสือดูสิ ใส่ไม่ได้ พูดว่าเสือเข้าป่าไป พอพูดว่าเสือเป็นภาษาท้องถิ่นและเสือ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  พูดได้เฉพาะคนไทยครับฝรั่งพูดได้แหละผมอยากได้เสือตัวครับ เสื้อเหรอครับไม่ใช่ครับเสื้อครับ เอาเสือไหมไม่ใช่ครับเสื้อครับ เอาเสือเลยเหรอไม่ใช่ครับเสือครับไม่เอาอะไร เสือเสือฟังไม่รู้เรื่องอะ ยากกว่าเยอะ ไม่ต้องกลัวเลยภาษาอังกฤษครับเราเรียนภาษามาสนุกนะเวลาท่านเปรียบเทียบเนี่ยเอาจากผมจะอ่านสัตว์เวลาสัตว์ร้องเนี่ยสัตว์ไทยกับอังกฤษร้องไม่เหมือนกัน แมวเนี่ยใกล้เคียงแมวไทยร้อง แมว แมว แมวฝรั่งก็ร้องแมวแมว แต่พอเป็นหมาเสียงไม่เหมือนครับหมาไทยเห่าฮงฮงหมาฝรั่งเห่า woof woof มันหมาฝรั่งอ่ะมันต้องมี accent ใช่ไหม woof woof แต่ใครเลี้ยงหมาฝรั่งลองสังเกตดูที่บ้านนะมันจะเห่า woof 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 มันต้องมี accent เป็ดไทยร้องกาบกาบเป็ดฝรั่งร้องแควกแควก ใกล้เคียงใกล้เคียง หมูไทยร้องอูดอูดหมูฝรั่งร้องอ่อยอ่อย แล้วเวลามาจีบกันอูดอูดอ่อยอ่อยอูดอูดอ่อยอ่อยอูดอูดอ่อยอ่อยฟังน่ารักดีเห็นไหมที่ผมไม่เหมือนเลยคือไก่ ไก่ไทยขัน เอกเอกเอกไก่ฝรั่งขันคอกกระไดดะดู คิดได้ไงวะคอกกระดูดะดู ไม่รู้หูมันไม่เหมือนกันหรือไงผมไม่เข้าใจ แม้แต่อุทานสองชาติก็ไม่เหมือนกัน เวลาคนไทยเจ็บร้องไงครับ โอ๊ย ฮะเจ็บถ้าเป็นอีสาน แต่ถ้าร้องเนี่ยใช่เลยอีสานแน่นอนว่าไหมฝรั่งขอโทษอีสานเวลาตกใจ อีสานเรา แต่ฝรั่งเวลาตกใจ ouch ouch ก็มี accent ouch ใช่ไหมหรือเวลาเขาประหลาดใจหรืออุทานมาเขาจะ oops bs นะ oops คนไทยเวลาตกใจเวลาอุทานทำไงครับอุ้ยหกตกแหกแตกนี่ครับ โอ้โหฝรั่งพอฟังภาษาไทยรู้เรื่องหาใหญ่เลยนะครับช่วยหา เก็บให้เดี๋ยวไม่มีใช้เนี่ยนะครับมันจะหล่นเลยเลี่ยราดขนาดนั้นเนี่ยนะความน่ารักของภาษาเรียนรู้ไว้ได้ประโยชน์ครับเราจะได้ค้าขายกับต่างชาติเจรจาต่อรองได้ไม่ต้องเปิดเด็กใช่ไหมข้อสำคัญท่านพูดบ่อยๆการพูดบ่อยมันทำให้เกิดความคุ้นเคยนะเวลาฝรั่งพูดมาตอบไปพูดมาผิดถูกไม่ต้องกลัวเพราะไม่ใช่ภาษาเราครับผิดเป็นครู บางคนบอกถ้าผิดเป็นครูกูเป็นอธิการไปนานแล้วเนี่ย ผิดมานานมากแล้วนะฮะผิดประจำนะไม่เป็นไรภาษาคนอื่นครับบางคนฝรั่งถาม how are you today today is Saturday โอเคโอเค Saturday what Saturday Saturday is holiday. <laughs> Oh yeah. What do you do holiday? I don't do. Why? If I do not holiday. <laughs> ฝรั่งมึนตึ๊บครับใช่ไหม ฝรั่งถามคุณสบายดีไหมใช่วันเสาร์ฝรั่งงงครับ วันเสาร์เป็นไงวันหยุดไง วันหยุดก็ว่างไงว่างคุณทำอะไรไม่ทำเพราะทำเดี๋ยวไม่ว่างสบายใจฝรั่งกลับประเทศไปเลยครับให้มันรู้บ้างใครเป็นใครอ่ะใช่ไหม พูดไปอย่าไปคิดมากครับ ฝรั่งถาม Can you speak English? Yes you can ตอบเฉยเลยฮะ ฝรั่งก็ yeah I know I can but you can yeah you can กูรู้กูแคนนะมึงไปดีกว่าเนี่ยสบายใจ คืออย่าไปซีเรียสฮะตอบไปคือถ้าท่านตอบไวเนี่ยมันจะไวแต่ถ้าท่านนานๆหรือไม่ได้พูดนานๆมันจะออกไม่ได้อย่างบางทีฝรั่งถามเราเงี้ยเรามาธันเดอร์โดมเงี้ย How do you come here มาดีได้ไงแต่เราตอบประจำอ๋อ I come here by car I come with my friends ใช่ไหมขับรถมากับเพื่อนก็ตอบได้ทันทีเพราะมันอัตโนมัติแต่ถ้านานๆตอบที how you come here อ๋อ bye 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 กูไปดีกว่าสบายใจดีกว่าไม่กล้าเสี่ยงจริงไหมฮะ บางคนเหยียบเท้าฝรั่ง ouch โอ้ thank you แล้ววิ่งไปเลยเนี่ย ฝรั่งขอโทษทำไมกูเจ็บตีนเนี่ยนะครับ ท่านอย่าไปซีเรียสนะใช้ไปหนุกหนานนะฮะ
ไม่กังวลกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยโหกังวลไม่ได้ครับเพราะว่าข้อมูลเยอะมาก
อืม ครับ
คือไม่ได้พูดเนี่ยเราก็เก็บเกี่ยวข้อมูลผมเป็นคนที่ชอบสะสมข้อมูลอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ทางการอ่านฟังคิดถามเขียนอะไรก็แล้วแต่นะครับไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดก็เก็บข้อมูลมาข่าวคราวต่างๆกระแสต่างๆเทรนด์ต่างๆเราก็เก็บไว้
อืม อือหือ
ทีนี้พอเก็บแล้วมันชักอัดอั้นไม่ได้ปล่อยของไง
อืม อืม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 
มาครั้งนี้ก็เลยปล่อยชุดใหญ่
อ่าฮะ
ครับ
ได้คุยกันถึงเรื่องของแนวคิดของทอล์กโชว์ด้วยไหมฮะ
ครับผมแนวคิดก็ผมมามองให้ประเทศไทยเราเนี่ยมันยังไม่ใช่ประเทศที่แบบ เป็น someone น่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะคือเวลาไปต่างประเทศนี่พอบอกเป็น
อืมอืม
Thailand คนแบบไม่ฮือฮา
ไม่ติดหูเอ
ใช่ไปสหรัฐสังเกตไหม
อ อ่าฮะ
ถามมาจากที่ไหน Thailand มีความรู้สึกบางประเทศมันไม่ค่อยอยากให้เราเข้าด้วยซ้ำไป
อ๋อหน้าไม่รับแขกเท่าไหร่อืมอืมอืม
ญี่ปุ่นน่ะ ใช่ใช่ใช่คือ แหมถ้าเป็นประเทศอื่นก็อาจจะนะเชิญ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 ของประเทศไทยพอบอกไป Thailand ไต้หวันอ่ะ Thailand ไต้หวัน
จะให้เป็นไต้หวันให้ได้
พอบอกพัทยาบอกภูเก็ตดันรู้จัก
อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้น
เอออ่าฮะ
ผมก็เลยว่าเฮ้ยทำไงประเทศไทยเนี่ยเราลุกขึ้นให้โลกมันรู้เรามีประเทศนี้ในแผนที่โลกนะ
ครับ
และถามว่าทำยังไงดีก็ต้องพัฒนาที่ความเป็นไทยคนไทยเราต้องพัฒนาประเทศ
อืม
ลุกขึ้นให้เขาเห็นจะไปนอนเล่นอยู่ได้ไงเพราะคนไทยเราชิวๆไง
อืม ครับ
อ่า
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นทอล์กโชว์ที่จัดขึ้นเพื่อคนไทยด้วย
ใช่ครับ
อย่าลืมนะครับใครที่ชมรายการของเราวันนี้แล้วยังไม่จุใจนะครับอย่าลืมไปหาซื้อได้ที่ร้าน
อืม
7-Eleven และร้านจำหน่าย CD DVD ทั่วไปเลยนะครับซึ่งแน่นอนในนั้นก็จะจุความมันนะครับของทอล์กโชว์
ครับผม
Shane Comeback ครั้งนี้ไว้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว
ครับ
สุดท้ายแล้ววันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่
อ่า
รบกวนอาจารย์ช่วยอวยพรให้กับผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการของเราอยู่นะครับ
ได้ครับ ครับผมจะอวยพรด้วยกลอนซึ่งไพเราะมากเพราะว่าเป็นกลอนที่ผมแต่งไว้เอง นะครับจะไม่ขอพึ่งพิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ขออิทธิฤทธิ์บันดาลผลจะไม่ขอมนต์เสกลงเลขยนต์จะไม่ขอเลขกลดลบันดาล
อืม
ขอท่านผู้ชมใช้สมองและสองมือและยึดถือสัจธรรมเป็นแก่นสารอดทนขยันเพียรมั่นนานและนานเพื่อสืบสานศักดิ์ศรีประเพณีและชาติไทยครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับ
ครับผมขอบพระคุณอาจารย์มากครับและก็ลาคุณผู้ชมไปด้วยครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ